วันนี้ อยู่กับอ๊อกโต้ในช่วงภาษาอังกฤษง่ายๆ by อ๊อกโต้ ก็จะมีคนจากประเทศสิงคโปร์นะครับมาพูดภาษาอังกฤษวันนี้ก็คือริกเตอร์นะครับ เราจะพาไปทัวร์บ้านกันนะครับ นี่นะครับ เฮ้ย What is this?
A TV.
มันคือทีวี นี่ครับก็คือทีวีภาษาอังกฤษก็คือ
It's the same TV.
ทีวีภาษาอังกฤษก็คือทีวีเรียกง่ายๆภาษาอังกฤษก็คือทีวี แต่ถ้าเกิดคำศัพท์จริงๆก็คืออะไรวะ
Television.
Television ใช่ครับ ทีวีภาษาอังกฤษ television นะครับ เฮ้ย
Air conditioner. The aircon.
นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มันคืออะไร What is this?
A chair.
เก้าอี้ภาษาอังกฤษก็คือ chair อ่ะ chair
Chair.
อุ้ย อะไรเนี่ยใหญ่จังเลย โต๊ะโต๊ะภาษาอังกฤษ What is
A table.
Table table โต๊ะภาษาอังกฤษก็คือ table โอ้ นี่มันคือกระติกน้ำภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงเหรอครับ
Water bottle.
ตามนั้นเหรอครับ
What?
ผม รู้สึกว่าอยากไปวิ่งนะครับ ใส่หมวกก่อน แต่ถ้าเกิดมีคนฝรั่งมาถามว่าใส่อะไร จะพูดว่ายังไงดี
A hat. Hat. A hat.
แฮท แว่นก่อนถ้าเกิดฝรั่งมาถามอีกล่ะ
Sunglasses.
Sunglasses นะครับ ผมก็ตอบได้แล้วสิ ของฮัทวิวด้วย นี่นะครับ Next EP2 อย่าลืมกดไลค์นะครับ ซับตะไคร้แล้วก็อย่าลืมดูช่อง The Octo She The Octo Show สวัสดีครับ
And like the video.